การบริหารเงินสด การสร้างข้อมูล Delivery สำหรับร้านที่มีช่องทางการจัดส่งอาหารหรือสินค้าไปยังลูกค้า ไม่ว่าจะเข้าร่วมกับบริษัทเอกชน หรือทำการจัดส่งไปยังลูกค้าเอง การบันทึกข้อมูลในส่วนนี้เป็นการบันทึกฐานข้อมูลรายรับของบัญชีที่ร้านจะได้รับจาก Delivery คลิกที่ตั้งค่าแถบซ้ายของหน้าโปรแกรม เลือกที่การตั้งค่าการขาย จากนั้นคลิกที่ Delivery หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเพิ่มเพื่อทำการเพิ่มข้อมูล Delivery สอง อัปโหลดโลโก้ของ Delivery สาม กรอกชื่อ Delivery สี่ ระบุส่วนต่างของบริการและหน่วยเป็นบาทหรือเปอร์เซ็นต์ ห้า เลือกรูปแบบของการคิดส่วนต่าง บวกเพิ่ม คิดส่วนต่างเพิ่มจากบิล ลดลง คิดส่วนต่างหักจากบิล หก บันทึกข้อมูลการตั้งค่าในหน้านี้ หลังจากตั้งค่าแล้วจะแสดงผลในหน้า พี โอ เอส ของรูปแบบการเลือกรับประทาน เช่น ทานที่ร้าน กลับบ้าน และการเลือกบริการจัดส่งอาหารตามที่ตั้งค่าไว้ เช่น Food Panda GrabFood และ ไลน์ แมน